เอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งบาดนี้ หมานอีกแล้วมื้อนี้ มาเลาะสวนป่าข้อย ข้อยก็มาพ้อเห็ดเผาะเด้พี่น้องนี่ บ่แม่นขี้หินเด้ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ พุ้นน่ะ โอ้ย มาเบิ่งสาพุ้นเนาะ นี่มันสิแก่หมดบุ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำข่อยบัดทีนี้ โอ้ โพดอีหลี โพดอีหลี มีป่าก็มีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย มากูมีเกียกอยู่ นำขี้ดิน พุ้นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ พี่น่ะพี่น้อง แม่นหมดเลยเด้นี่ แม่นหมดเลย อุปกรณ์หยังข้อยก็บ่ได้เอามา น่ะ โอ้ สมบูรณ์คักบ่ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง พุ้นน่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำข่อยบาดนี้ เอาใบตองนี่ล่ะ ใส่โลด มาเลาะเล่นๆ บ่คิดว่ามันสิออก มันก็ออกอีกอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ เด้อพุ้นน่ะ แม่นหมดเด้นี่ โอ้ย เต็งไทยเอาเองเนาะ พี่น่ะ แม่นไปหมดพี่น่ะ พี่น้อง อุ้ย โอ้ย โพดโพแท้บัดนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ มาแบบฉุกเฉินอีหลี โอ้ย พี่น่ะ ข้อยบ่ได้เอาซ้อนข้อยมานำซา เก็บเห็ด เก็บเห็ด ตะอ่อนซ้อนคักบ่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเลาะเบิ่งก่อน จั่งมาเก็บเนาะ พาหมู่เจ้ามาเบิ่งก่อน พี่น่ะ บุ้ย แม่นหมดเด้พี่น้องนะ แม่นหมดเลยพุ้นน่ะ ปีกายข้อยก็ได้อยู่หว่าง 2 โลนี่แหละ พุ้นน่ะ บ่แม่นก้อนหินเด้น่ะ เห็ด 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 เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน จั่งมาเก็บเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง นี่หญ้าแพงโกลาที่ข้อยเอาโพะไว้ พี่น้อง พี่นะ โอ้ย พี่นะ ขึ้นมา แม่นไปหมดเด้นี่ ฝนตกสะใส่ พุ้นน่ะ เป็นด่างเป็นด่างอยู่ โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นด่างเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ย พี่นะ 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 นั่นมันสิกะแม่น ตะออนซอน ตะออนซอนนี่ล่ะ นี่ล่ะ อยู่สวนป่าเฮานี่แหละพี่น้อง พุ้นน่ะ ขอทายอยู่เด้เนาะ ปีนี้เห็ดละโงกก็เกิดพี่น้อง เห็ดละโงกก็เกิด เห็ดเผาะนี่เกิดแต่ปีกายนี่ เห็ดเผาะ ปีกายนี่ก็เกิด แต่ปีนี้นี่เห็นเห็ดละโงกพร้อม พุ้นน่ะ ใส่อีเปิมเขานี่แหละ เก็บโลด ใส่ถุงมือ ถุงมือก็เอามานำอยู่ดอก ของบ่ถนัด บ่ได้เอาอุปกรณ์หยังมาเลยข่อย มาแบบ พุ้นน่ะ เขาทาอยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ปีกายนี่เก็บไปก็ได้แกงนำแล้ว ไปเฮ็ดเชื้อเห็ดพร้อม ปีนี้ก็หมานอีกแล้ว มาพ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นด่างเป็นด่างอยู่นี่แม่นหมดเด้นี่ แม่นหมด มีแต่แนวเดียว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เสียที่บ่มีผู้ถ่ายให้ เทิงถ่ายเทิงเก็บเนาะ เอาเข้าไป เอา สามารถอยู่แล้วล่ะ ยูทูบเบอร์อนาถาเนาะพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ออนซอนนำข่อยบ่ พุ้นน่ะ ขาวๆ อยู่นี่แม่นหมดเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ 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 แนวใส่ก็บ่มี สิได้เอาใบสักใหญ่ล่ะมาใส่ เพราะว่าบ่ได้เตรียมอิหยังมา โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ่อนซ้อน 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 เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ มีไปหมดเลย พี่น่ะ เอ้ย เป็นตาปลูกอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ปลูกป่าเนาะ ปลูกป่าได้ต้นไม้แล้วก็ได้เก็บเห็ดพร้อมแหม ความสุขของคนมักเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปลูกป่าปลูกไม้ป่าไว้ถ้าเก็บเห็ด นี่ล่ะ โอ้ย เอา มาเด้อ มาเก็บนำข่อยนี่เห็นบ่ เต็มไปหมดเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย โพด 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 พุ้นน่ะ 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 ปีกายนี่ออกสองเทื่อ ข่อยมาเก็บอยู่สองเทื่อปีกาย ปีนี้หังก็เทื่อแรกนี่ล่ะ เพราะว่าข่อยยาก ข่อยบ่ได้มา โพดโพ ปกติเขาเจ้าก็จะใส่ซ้อนใส่ทัพพีแหละ อันนี้มาแบบบ่ได้ตั้งท่าเนาะ กะสิมาเบิ่งซื่อๆ บ่คิดว่าสิออก บ่ผิดหวังคือเก่า เอามาแบบนี้ล่ะ มันจั่งหมานเนาะพี่น้องเนาะ คันสิหมานก็หมานคือเก่า พุ้นน่ะ โอ้ย มีไปหมดเลย เอามาเด้อ มาเก็บนำข่อยบาดที่นี่ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า เก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดไปแกงก่อนบัดนี้ โอ้ย แกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอาเจาะซั่นตั๊วบัดนี้ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ